สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรายังอยู่ในส่วนของโปรแกรม Scratch กันครับ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของการวนซ้ำแบบมีเงื่อนไขกันครับ มาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในคลิปนี้กันครับ เขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำแบบตรวจเงื่อนไข โดยใช้บล็อกกลุ่ม repeat until และก็ wait until ได้นะครับอ่าตอนนี้เรามาช่วยกันคิดสิครับว่าในชีวิตประจำวันของเราอีกแล้ว มันมีอะไรบ้างครับที่ทำงานแบบวนซ้ำนะครับ อย่างเช่น นักเรียนต้องมาโรงเรียนทุกวันถูกไหมครับ จนกว่าอะไรครับ จนกว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ หรือไม่ก็อะไรครับ ปิดเทอมใช่ไหมครับทำไข่เจียวล่ะ นักเรียนต้องตีไข่ใช่ไหมครับ ตีซ้ำๆตีซ้ำๆถูกไหมอ่านะครับ ตีจนเท่าไหร่ครับ จนกว่าไข่ของเรานะครับอ่าจะเข้ากันดีถูกไหมครับอ่าพวกนี้นะครับล้วนเป็นการทำงานที่วนซ้ำแต่มันมีการสิ้นสุดนะครับ ตามเงื่อนไขจากคลิปที่แล้วที่เราได้เรียนรู้ไปเรื่องเงื่อนไขกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยได้เรียนรู้เรื่องการทำงานวนซ้ำมาแล้วอะไรกันครับ forever ใช่ไหมครับ อันนั้นเขาทำงานวนซ้ำแต่เขาเป็นยังไงครับ เขาไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะต้องนำเงื่อนไขมาผูกกับตัวการวนซ้ำของเราครับ เพื่อให้ได้เหตุการณ์ที่เป็นการเขียนโปรแกรมได้อย่างดีนะครับ ซึ่งในบล็อกกลุ่มนี้ก็คือบล็อกของ repeat until นะครับ กับ wait until นักเรียนจะเห็นได้ว่าทั้งสองอันนี้หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เราลองไปทำกิจกรรมกันดูสิครับ แล้วเราจะรู้ได้ว่าทั้งสองอันนี้มันต่างกันอย่างไรกันนะครับ มาดูใบกิจกรรมที่ สิบจุดสอง เรื่องการวนซ้ำโดยมีเงื่อนไขครับ ดูนะครับ โจทย์ข้อแรกบอกว่า เขียนโปรแกรมต่อไปนี้นะครับ ให้ตัวละครลิง เมื่อคลิกธงเขียวของเรานะครับ ทดสอบการทำงานของโปรแกรม โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ตัวละครและบันทึกผลลัพธ์ครับ โดยโจทย์ของเราจะมีด้วยกันอยู่ สาม ข้อนะครับ หนึ่ง เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ใช้ repeat until สอง เป็น wait until นะครับ ส่วน สาม เราใช้เป็น forever นะครับ คู่กับ wait until เราไปดูผลลัพธ์ด้วยกันครับว่าเป็นยังไงกันนะครับ มาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กันครับ โค้ดของเราก็คือตรงนี้นะครับ ใช้ repeat until นะครับ touching mouse pointer นะครับ ให้ say สวัสดีครับ หนึ่ง วินาทีนะครับลองมาดูผลลัพธ์กันครับ ลองคลิกปุ่ม go หรือว่าธงเขียวของเรากันนะครับ คลิกปุ๊บ เมื่อคลิกเสร็จลิงจะพูดสวัสดีเลยนะครับ ถ้าเราเมาส์ไปชี้ที่ลิง ลิงจะหยุดพูดนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ของข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มาดูข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ คราวนี้เราใช้ wait until นะครับ เราลองมากดปุ่ม go ของเรากันดูครับ ตอนนี้กดปุ่ม go เสร็จแล้วลิงของเรานิ่งนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ อ่า ลิงก็จะพูดสวัสดีครับนะครับ แต่ขึ้นครั้งเดียวนะครับ ปุ่ม go ของเราก็หยุดทำงานแล้วนะครับ นี่คือผลลัพธ์ของข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสาม ครับ คราวนี้เราเอาอะไรมาใส่ครับ forever ใช่ไหมครับ มาดูผลลัพธ์กันครับ นิ่งเหมือนเดิมนะครับ พอเมาส์ชี้จะขึ้นสวัสดีครับนะครับ เอาเมาส์ออก สวัสดีครับจะหายนะครับ ชี้ครั้งหนึ่งก็ขึ้นอีกครั้งนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไหมครับ มาดูข้อที่สองกันครับ เปรียบเทียบระหว่าง repeat until กับ wait until repeat until จากตัวอย่างข้อหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีการวนซ้ำตัวคำสั่งตัวนี้ภายในลูปนะครับ จนกว่าจะเจอเหตุการณ์ที่กำหนด ถึงจะมีการหยุดนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากของ wait until wait until จะกลับกันครับ รอ รอไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอเหตุการณ์ที่กำหนด ถึงจะมีการทำคำสั่งนะครับ ซึ่งจะเห็นถึงความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับ มาถึงข้อที่สามกันแล้ว ข้อที่สาม หากต้องการเขียนโปรแกรมเกมทายตัวเลข จากตัวเลขที่โปรแกรมสุ่มมาให้ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ ให้วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหาดังนี้ อันแรกครับ ข้อมูลเข้าคืออะไร ก็คือตัวเลขที่ทายจากผู้เล่น ข้อมูลออกล่ะครับ ก็คือแสดงข้อความว่าตัวเลขที่รับเข้ามาเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แล้ววิธีการตรวจสอบข้อมูลล่ะครับ อ่า ก็คือถ้าตัวเลขที่ทายตรงกับตัวเลขที่สุ่ม โปรแกรมก็จะแสดงข้อความถูกต้อง แต่ถ้าตัวเลขที่ทายมากกว่าตัวเลขที่สุ่ม โปรแกรมก็จะแสดงข้อความมากกว่า ถ้าตัวเลขที่ทายน้อยกว่าตัวเลขที่สุ่ม โปรแกรมก็จะแสดงข้อความว่าน้อยกว่านะครับ จากตัวอย่างนะครับ เขาก็จะมีบล็อกชุดนี้มาให้นักเรียนนะครับ นักเรียนจะต้องสร้างตัวแปร answer ใช่ไหมครับ ถึงจะขึ้นตรงนี้ได้จำได้ไหมครับว่าสร้างยังไง เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็เขียนโปรแกรมดังที่เห็นในหน้าจอนี้นะครับ หลังจากนั้นมาดูต่อที่ข้อ ห้า ครับ คราวนี้ให้นักเรียนเพิ่มบล็อก ask เพื่อรับค่าจากผู้ใช้นะครับ นี่เพิ่มบล็อก ask แล้วมาเก็บไว้ในตัวแปร guess นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า guess ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเอา answer ที่ได้มามาเก็บไว้ในตัวแปร guess ครับ เราก็จะได้โปรแกรมมาลักษณะนี้นะครับ มาดูข้อ หก กัน ให้กรอกลงไปครับ จากบล็อกตัวนี้ if อะไรครับอ่าก็คือ guess กับ answer นะครับ ก็คือค่าที่เดากับค่าที่สุ่มได้ ผลลัพธ์ถ้าตรงกัน จะพูดว่าถูกต้อง แต่ถ้าไม่ตรงล่ะครับ ก็คือไม่ถูกต้อง เรามาเขียนเป็นผังงานได้ยังไง ผังงานของเราก็มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็แยกออกมาเป็นสองทางก็คือจริงกับเท็จ ก็คือเอา guess มาเปรียบเทียบกับ answer ว่าเท่ากันหรือไม่ ถ้าจริงก็แสดงข้อความว่าถูกต้อง แต่ถ้าไม่จริงก็แสดงว่าไม่ถูกต้อง จริงๆ แล้วการเขียนโปรแกรมนักเรียนจะต้องออกแบบอัลกอริทึมก่อนนะครับ จะเป็นผังงานก็ได้หรือเป็นข้อความก็ได้ แล้วจึงนำเอาอัลกอริทึมที่เราออกแบบไว้มาเขียนเป็นโปรแกรม แต่กรณีนี้ครูให้นักเรียนลองเปรียบเทียบคำสั่งกับผังงานเท่านั้นนะครับ มาต่อกันข้อที่ เจ็ด คราวนี้จะเพิ่มอ่าหลังจาก else จะมีการเปรียบเทียบกันต่อ เราเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันอีกครับอ่าก็คือ guess กับ answer เหมือนเดิม แต่เราเพิ่มการเปรียบเทียบของมากกว่าเข้าไป โดยถ้า guess มากกว่า answer จะตอบว่า มากกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ก็ต้องตอบว่า ไม่เท่ากับไม่มากกว่าก็ต้องเป็นน้อยกว่า นักเรียนลองพิจารณาดูคำสั่งที่เห็นนะครับ ว่ามาจากผังงานที่มีลักษณะแบบใดกัน ผังงานก็คือ เป็นลักษณะนี้นะครับ มีการเปรียบเทียบ สอง ชั้น เห็นไหมครับ ชั้นแรกอะไรครับ ก็คือ guess เท่ากับ answer ถ้าจริงก็บอกได้เลยว่าถูกต้องข้อมูลถูกต้องนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เราต้องมาเปรียบเทียบอีกว่า guess มันมากกว่า answer หรือเปล่า ถ้ามากกว่าก็ต้องตอบว่ามากกว่า แต่ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่าน้อยกว่า เห็นไหมครับ จะทำงานเป็นลักษณะเป็นขั้นๆลงมา ถึงตอนนี้ให้นักเรียนลองเขียนโปรแกรมทั้งหมดดูครับ มาถึงข้อที่ แปด เป็นส่วนของการรันโปรแกรมกันครับ ตอนนี้ก็ให้โชว์ข้อมูลของ answer ที่สุ่มได้นะครับขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะทดสอบโปรแกรมของเรา อ่า ลองรันโปรแกรมดูครับ คลิกที่ปุ่ม go อ่า โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่าให้ใส่ตัวเลขเพื่อทาย ตอนนี้ answer ของเราเป็น ห้า นะครับ ทดลองใส่ตัวเลขที่ถูกต้องลงไป ใส่ ห้า enter อ่า ถูกต้องนะครับ ลองรันโปรแกรมอีกครั้ง ตอนนี้ answer คือ หนึ่ง ถ้าเราใส่ ห้า อีกครั้ง อ่า เขาก็จะบอกว่าตัวเลขของเรามากกว่า หรือว่ามากไปนี่นะครับ ลองรันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ answer ได้ เก้า ใส่ เจ็ด ลงไป เขาก็จะบอกว่าน้อยกว่าหรือน้อยไปนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นโปรแกรมที่เราลองเขียนมาได้นะครับ ข้อ เก้า เขาบอกว่าให้ปรับโปรแกรมให้ตอบถูกได้ หนึ่ง คะแนน เสร็จแล้วถ้าได้ สาม คะแนนก็ให้จบเกมนะครับ คราวนี้เราต้องมาดูว่าถ้าเราจะทำอย่างนั้น เราจะต้องเอาอะไรมาใช้ครับ ในบทนี้พระเอกของเราก็คือ repeat until กับ wait until ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องใช้ สอง ตัวนี้แหละครับ แล้วเราจะใช้ตัวไหนดี โจทย์บอกว่าให้ทาย ถ้าทายถูกจะได้ หนึ่ง คะแนนใช่ไหมครับ แล้วก็จะจบเมื่อได้ สาม คะแนน เพราะฉะนั้นเราจะรอหรือเราจะทำครับ อ่า เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนกว่าจะครบ เพราะฉะนั้นใช้อะไรครับ ใช้ repeat until แล้วจะเอา repeat until ไปใส่ตรงไหน นักเรียนทดลองเขียนโปรแกรมดูเลยนะครับ แล้วต้องมีตัวแปรไหม อ่า มีเหตุการณ์กำหนดขึ้นมาอย่างนี้ ต้องมีตัวแปรแน่นอนใช่ไหมครับ แล้วเอาไว้เก็บอะไรครับ อ่า เก็บคะแนนของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อง่ายๆว่าสกอร์ก็ได้นะครับ นักเรียนลองเขียนโปรแกรมครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไงนะครับ ดูสิถูกต้องไหม เรามาทดสอบโปรแกรมกันครับ อ่า เริ่มต้นก็คลิกที่ปุ่ม go คลิกปุ่ม go แล้วคำตอบของเราได้มาแล้วครับ ข้อนี้สุ่มได้ หก สกอร์ของเรายังเป็นศูนย์อยู่ ถ้าเราตอบ หก เราเทพมากเรารู้คำตอบ ถูกต้องเห็นไหมครับ สกอร์ก็จะขึ้นมาเป็น หนึ่ง ข้อ สอง เรารู้คำตอบแล้ว ได้ แปด เราจะโชว์เทพก่อน เราจะต้องถูก ต่อไป เดาได้ เจ็ด สกอร์เป็น สอง ลองผิดสักอันนะครับ ตอบ หก อ่าคำตอบมันมากกว่า สกอร์ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้อีกสักทีหนึ่ง ตอบ สาม ก็ยังไม่ถูก อ่า ก็ยังไม่จบนะครับ ต้องทายต่อ ตอบ สิบ ถูกต้องอ่าเมื่อสกอร์เป็นสามโปรแกรมก็จะจบนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นโปรแกรมที่เราต้องการแล้ว นักเรียนลองเขียนโปรแกรมต่อนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนทำกันได้ไหมครับ มาถึงกิจกรรมที่ สิบจุดสาม เรามาดูตัวอย่างกันครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง โปรแกรมบวกเลขสองจำนวนจากผู้ใช้ แสดงค่าผลบวก ถ้าผลบวกนั้นมากกว่า หกสิบ แสดงคำว่าผลบวกมีค่ามากกว่า หกสิบ ขั้นหนึ่งของเราวิเคราะห์กำหนดรายละเอียดของปัญหากัน หนึ่ง ข้อมูลเข้า ข้อมูลเข้าก็คืออะไรครับ ก็คือเลขสองจำนวนจากผู้ใช้ ถ้าเราตั้งให้เป็นตัวแปรล่ะครับ เช่น นำหนึ่ง นำสอง อ่า หรือเป็นชื่ออื่นๆก็ได้ที่สื่อความหมายได้นะครับ จากนั้นข้อมูลออก ข้อมูลออกก็คือ ผลบวกถูกไหมครับ เราต้องแสดงค่าผลบวก ก็คือ ตรงนี้เราใช้ result หรือคำอื่นก็ได้ที่สื่อความหมาย แล้วก็นอกจากนี้ยังต้องมีข้อความบอกว่า ผลบวกมีค่ามากกว่า หกสิบ อ่า นักเรียนเช็ครายละเอียดให้ครบ จะได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ มาดูวิธีการตรวจสอบข้อมูล ตรงนี้เขาก็บอกมาแล้วว่าถ้าข้อมูลเข้าเป็น สิบ และ สามสิบ ผลบวกก็จะเท่ากับ สี่สิบ แล้วก็มีข้อความขึ้นไหม ไม่มี เพราะว่าไม่ถึง หกสิบ นะครับ ส่วนวิธีการตรวจสอบที่สอง ก็คือถ้าข้อมูลเข้าเป็น สี่สิบห้า และ สามสิบเจ็ด ผลบวกเท่ากับ แปดสิบสอง ก็ต้องแสดงข้อความว่าผลบวกมีค่ามากกว่า หกสิบ ด้วย นี่คือตัวอย่างสถานการณ์ที่หนึ่ง นักเรียนลองทำกิจกรรมที่เหลือนะครับ อ่า เรากลับมาดูในส่วนของการสรุปของเรากันครับ เราจะพบได้ว่าในโปรแกรม Scratch ของเรานะครับ มีการวนซ้ำมีอยู่หลายแบบนะครับ ในเรื่องนี้เราจะพูดถึงอ่า wait until กับ repeat until ใช่ไหมครับ wait until คืออะไรครับ เรามีการรอ รอ รอ จนกว่าเงื่อนไขมันจะเป็นจริงนะครับ ถึงจะข้ามไปสู่คำสั่งถัดไปนะครับ ส่วน repeat until เป็นไงครับอ่าเขาก็จะทำงานวนซ้ำภายในบล็อกของ repeat ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเงื่อนไขมันจะเป็นยังไง ก็คือเป็นจริงใช่ไหมครับ ถึงจะหยุดการทำงานของ repeat until นะครับ เท่านี้เองง่ายมากใช่ไหมครับ นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้กับการเขียนโปรแกรมในรูปแบบต่างๆ ได้ทันทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ